โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผม nonnea นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dota ทู นะผมกับฮีโร่ Shadow Fiend หรือ Shadow Fiend วะ <laughs> เออ Shadow Fiend หรือ Shadow Fiend นั่นแหละคือโซติลแล้วกันในฮอนนะอ่ะ วันนี้เอาจับมาเล่นเป็น carry นะ
เฟส
ฮะ
Shadow Face
มัน Shadow Fiend ก็ได้อะบางคนก็เรียก Shadow Fiend sf อ่ะจบ sf
เออนั่นแหละ
โซติลง่ายๆภาษาฮอนแค่นั้นแหละ นี่ผมมาเล่นเป็นเลน carry ก็สายตีทุกคน
เออเหี้ย นอนซื้อแอปเปิลให้อันนึง
ฮะ กูสั่งของมาแล้ว
แล้วอีเหี้ยนั่นหายไปไหนหมูดอง
ไม่รู้ว่าบอกเพื่อนดิ
จะเล่นได้นะ
แล้วไม่เหตุแล้วนะ ก็ลองดู โอ้ยกูโดนตันว่ะเพื่อน ไม่ตายอ่ะมือก็ไม่ไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ตีทิ้งได้นะ ไม่ไม่เดินตามแล้วมันเข้าไปในหลืบนั่นแล้ว
เข้าไปดิ
ป่านะมันทะลุได้เหี้ยป่าโดต้ามีอะไรมากกว่าที่มึงไม่รู้ กูยังรู้ไม่หมดทุกที่เลย
Dire's courier has been killed.
เฮ้ย มันจะเข้าไปตัดบอลตี้นะ เฮ้ยเฮ้ยกูลังมาบอล เออสุด สุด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 
Your middle tower is under attack.
สุด มีให้ไหม ได้ปะวะคิวกันเองได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อซุดมัน
แค่วิ่ง
ซุดมันโลอ่ะ
ตบมือมา
อ่ะกูได้แค่นี้ <laughs> กูได้แค่นี้ว่ะเพื่อน
อ่ะ
แต่กูไม่ไล่แล้วนะเสียเวลาอาคลิปละ
เออกูเก็บมานาใช่ไหม แม่งวิ่งเร็วจังว่ามีรองเท้าแล้วเหรอ
มันอัพหนึ่งบ้ากดหนึ่งเปล่าหนึ่งก็เหมือนบินเพชรเลตเลยอะ มันก็ต้องเน้นหนึ่งอยู่ดีนะ Shadow Fiend
กลับก่อน
นี่มัน carry ก็สายตีสุดสายนี่มันบล็อกคลิปหรือวะบอลหรือมึงเพิ่งดึงไปวะ
โอ้ตี
อันติคงยังไม่อัพอะเวลหกอะ คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ
Tower is under attack.
มีกระทืบไหม
ไม่มีสกิลสาม
โอ้โหเฮียมันหลืบตรงนี้มันเดินไม่ได้เมื่อกี้ ระยะ skill ของของไอ้ Shadow Fiend เนี่ยมันมันมันน้อยกว่าฮอนนะคน แต่มือมันเล็กอะเรียกว่ามือมันเล็กกว่า แต่ ulti เขาประโยชน์เขาเยอะแต่ฮอนมันแรงฮอนนี่น่าจะแรงโคตรๆเลย อันนี้มันไม่ได้ถึงแบบบึ้มหายแต่มันมี fear fear โคตรนานถ้ากูเห็นมันมีตัวอะไรมา
หมูหมู
สามบนสามป่ะวะ
ไม่ไม่ไม่สอง
โอเค น่าจะไปหมดนะ โอ้โหยี่โดนตันก่อน หนึ่งเอ้ยงั้นได้อีกมือหนึ่งเมื่อกี้ไอ้นั่นลงไปนอนดมหญ้า หมูลมแม่งล็อกมาก่อนแล้วบอลไอ้เหี้ยกูได้ไปแล้ว
กูดูข้างล่างอยู่มึงไม่จวนกู
แม่จังหวะเมื่อกี้มันแบบมันเดินมาพอดีมันแหลม แล้วเฟสเลตของเขานี่ skill สามคือตีครบยังไงก็ติดอ่ะ ของฮอนซุ่มเอา มึงตันสักทีไหมล่ะบอล
อยู่ไหน
เนี่ย สวย
กำลังจะไปกลางเลย
แต่วิญญาณของมันไม่ได้เยอะเหมือนฮอนนะทุกคน
Your middle tower is under attack.
ฮะ โอเคโอเคต้องให้ต้องให้ไอ้นั่นไป
กีบกีบ
กูให้กูทอไปมันก็เกินไป
อุ้ย
skill ผมไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันทุกคนมันก็คือฮอนเลยนะ มือแค่ว่าตรงนี้มันเป็นทำขึ้นมาให้แบบเออให้แม่ง งง
Your bottom tower is under attack.
มือเหมือนกันเก็บวิญญาณลบเกาะแต่ ulti ก็คือ fear มันมี fear ด้วยแค่นั้นแหละ แต่ไม่ได้แรงเหมือนฮอนของฮอนนี่โคตรแรง
อืมสี่ตัว
มีวาร์ปเดี๋ยวหาจังหวะไป
Your middle tower is under attack. Your top tower is under attack.
เจ็บเจ็บ ไอเทมขี้ป่ามันก็จะ drop ตามป่านะก่อน drop จากการตีขี้ป่านะมันจะมีเวลาของมันอยู่ กูอัพบวกได้ไหมไม่อยากอัพลบเกาะเลยวะ
ไอ้เหี้ยโดนลบก็
กูมึงวิ่งเส้นไหน
อ้าย
กูลังมาแต่มึงตายก่อนวะ สาม
Your bottom tower is under attack.
กูหาวอล์กเลยละกัน เฮ้ยสุดโดนเหรอวะ ไอ้ที่นั่นก็วิ่งผ่านเวลสาม เจลาเจลาเจลาอ้าวเรียบร้อยฟอก
อะไรวะ
ทาราด้าเล่นแวนการ์ด โอ้โหตีไม่เข้า มันกันตินี่หว่าเมื่อกี้
เหี้ยหมูไม่ตายไอ้สัตว์
มีมานานหน่อยเพื่อน กูให้มึงรีมานาไม่ได้ขอกด กูจะให้มันกดรีวนาให้
Your middle tower is under attack.
เออออกฉากดีกว่า เออ สายฉาดดีกว่าไอ้
Your top tower is under attack.
เหี้ยไม่เล่นพิษละ หก ร้อย
Your top tower is under attack.
วามี ปอนมึงต้องติดวาคอยซ้อม มั้งนะซับห้า
Your top tower is under attack.
ห้าสิบวิ
ตกลงแครี่มันใคร เจลาปะ
ก็โอนี้ไงโอนี้นี่ไนท์เหรอชื่อเหี้ยอะไร
อ่า มินไนเออ เฮ้ย เล่นกันอีกแล้วแล้ววัน กูมา โอ้ยข้างหลังสวย ไม่ตายอ่ะ
ระวังเหี้ยน้ำแข็งสโลว์เนี่ย
กูไม่มีอันติด้วยไหมไอ้เหี้ยนั่นวิ่งยับยับเวลสี่ โดนเรานะ เอาจริงๆอ่ะ ไฟแบบมีเจลานี่มันยากมากเลยนะ ที่จะไฟชนะเนี่ย
ก็โดนเสกอะ ตายเมื่อไหร่เหี้ย
กันเวท
Tower is under attack.
ต้องใช้ทันเดอร์เออ ให้ทันเดอร์มันช็อตอย่างเดียว แช่อย่างนานเลยสัตว์
เอลเดอร์มีไหนนอน
ยังไม่มายังมาใจเย็น เอาวอล์กใหญ่ก่อน
ได้ชาร์จไล่หน้าพวกเหี้ยพวกนี้ เดี๋ยวมันแน่
Radiant structures are fortified.
ที่มันกดว่ะ กลับบ้านก่อน
พอไม่มีใครอยู่ด้วยไอ้เหี้ยจะข้าวอย่างเดียวเลย พอคนอื่นอยู่ด้วยไอ้เหี้ยไม่ข้าว
ถ้ากูไปกดตีมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้กะว่าผมจะเดินแบนตีนะเมื่อกี้ขวาโดน อย่างชอบ
ฟาร์มได้ละเออเทค ใช้สกิลสองฟาร์มหนึ่งกับสองหมดกองไอ้ที่คลิปเลน
เอลเดอร์กูมาแล้ว เล่นกันอีกแล้ว เอาดิอยากบวกก็บวกกันไปเลย
เหี้ยตันไม่โดน
เอ้าเห็นกูได้ไงวาดก็อยู่นี่ เฮ้ยสวยอยู่นะ แต่กูก็ตายแต่ได้ข้างหลังไป แสดงว่าข้างบนมีวาดตรงนี้
Your bottom tower is under attack.
ต้องใช้เวทต้องใช้เวทตีไม่เข้าต้องเวท เออทันเดอร์ช็อตไป คอบอล ตรงนี้มีวาดฟ้า
สองไม่ได้เน้น
อ๋อมันได้เน้นสอง มันคุ้มไหมวะในทีวี เนี่ย
Your middle tower is under attack.
เหมือนจะกันใครไม่ค่อยได้เลยว่ะ บี เค บี อ่ะ
Your middle tower is under attack.
อ่ะเดี๋ยว
ว่าไม่มีนะ
หาพี่ นี่
ไอสัตว์ แช่อย่างนานเลยไอ้เหี้ย เอ เอ เนี่ย
ตายซะพวกเหี้ย นี่ไง
มันไปไหนแล้ววะนี่เออตายซะมาตีกู
Radiant structures are fortified. The enemy's bottom tower has fallen.
จะเอาล่างเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่คนเดียวตลอดอ้าวไอ้เหี้ย
ปอนไม่มีบิงใช่ไหม
จ้ะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้ทีมนู้นก็อยู่เป็นแก๊งตลอดเลยนะ เฮ้ยเห็นหรือเปล่า หรือล็อกกลางวะ
เห็นใคร
ไม่รู้ได้ยินเสียงมันล็อก ไม่รู้ว่าล็อกคีปหรือเปล่าวะ อ๋อล็อกเฮ้ยล็อกบนล็อกบนล็อกบน
เออ
หายเลย ไอเกนจูของใน Dota วอล์กใหญ่มันจะตีพอโผล่มาจากวอล์กอ่ะมันจะปิด passive อารมณ์แบบตัวที่มี skill ติดตัวก็คือโดนปิดไปเลย กี่วิไม่รู้แต่รู้ว่ามันปิด passive นั่นแหละ อย่างเมื่อกี้ชาแมนที่กูตีมันเมื่อกี้บอลมันก็ไม่มีผ้าเหมือนผ้าโดนลบไปอะไรเงี้ย
เหรอ
เออ
กูไม่รู้
ก็ผ้าไม่เด้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพสเลตเพสเลต ไอ้เหี้ยตันออกไม่ได้แล้ว สวย
ไอ้ คิวสองใส่เรียนตีใส่กูอยู่นั่นน่ะหน้าเหี้ย
อ่ามันเป็นการกายภาพใช่ไหม เฮ้ยตันสวยบอลแต่กูโดนแช่ยี่ดูแช่อย่างนาน
แทงละ ใส่ผ้า ตันเหี้ยนี่
สวยเนี่ยโผล่ปุ๊บผ้าไม่มี
ผ้าไม่มีเหี้ยอะไรมันใส่ไปนู่นแล้ว
เหรอ
ใส่ให้เหี้ยนู่น
แต่มันมันปิด passive อันเนี้ยมันปิด passive ซอยครับซอย
Radiant structures are fortified.
จริงแบ็คคิงมันก็ไม่กันใครไม่ค่อยได้แต่รำคาญไอเอเอ มันมี skill แช่อะไรตอนไหนตอนมึงเล่นมันมีแช่ไหมหรือมันออกฉาดวะ
มีดีมีดี
ไอแช่อย่างนั้นนะเหมือนใส่กูแล้วมันก็จะค่อยๆแล้วมันก็จะแช่ทีหลังเงี้ยนะ
ใช่ไง ตอนกูเล่นมันก็มีไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ไงเดี๋ยวก่อนออกเลยด้วยจอกเกาะ เฮ้ย อ้าวล็อกกลางเหรอวะนึกว่าล็อกมันอ้าวแวะแวะแวะ
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
อุ้ยของดีมา
เออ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 
เอาล่างได้ปะ อ่ะกูเก็บเข้านู่นไปแล้ว ดันคลิปล่างไป
ดูดิไอ้เหี้ยมีฉาดแล้วฟาร์มง่ายสัตว์ ทีเดียวแหกหมดเลย
กระดาฟ้าก็ฟาร์มง่ายแต่กระดาฟ้ามันจะเป็น offlane มันกระทืบแล้วมันตีกระจายอะ อยู่สองอะ โดดได้แล้วตีกระจาย เดี๋ยวมึงเป็นซับห้าไง
หวานไม่ปักแล้วไอ้เหี้ยกูอะ
มันนี่มีตัวอันติเวอร์เวอร์ใช่ไหมแบบมึงเนี่ยไม่มีใช่ไหม
Your middle tower is under attack. Your middle tower
จริงแล้ว ต้องเราต้องไป เอาของนะ
has fallen.
วาร์ปบนนะเราไปฆ่าไอ้นั่นได้ มานี่กันได้ไหม
อยู่ไหนเก้าวิ
เฮ้ย โรชาอาจารย์อาร์เอส
โอมีไข่ส้ม ไข่อะไรวะสเต็งเอจีเหรอ
อะไรอ่ะ
เออ เออเอจีอีวะ
ออกการสถานะด้วยวะ
เออ
จะลากมาทางนี้นะบอลลากวิ่งขึ้นบนไปถ้าจะโดนอ่ะกูตีคองอยู่คองจะแตกอะ ไปไปไปมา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  อ้อมหลังอ้อมหลังกูเล่นหลัง
เออเออ
สรุปตายหมดลันตีกูไม่ออก อ้าว ขาดกูหมดแต่แซนคิงได้ได้หมด ยาวเลย
Enemy's top tower has fallen.
จะดูดเลือดก็มีแต่ตัวเคลียร์คีป ทำเป็นกลับนะแล้วเดี๋ยวกูจะเอาเอา
เมื่อกี้ไฟเมื่อกี้กูไม่ได้ใช้อันตินะ
ไม่ตายอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่อันตินะมีบิงปะ
ไม่กำลังมาส่งอ่ะจริง
โอเคโอเค
ไอตัววอล์กโก้
กลางได้นะแต่เพื่อนกลับแล้วไม่เล่นกับกูหน่อยแล้วกูมีของ
กูเล่นได้มีอันติอ่ะลองปะ
รอรอคลิปมารอคลิปมา
ใช้อันติเลย
รอกูเสียของก่อนก็ได้นี่นี่โดนแล้วโดนแล้วสวย
ใช้อันติเลย โอ้ยโดนเสกไอ้เหี้ยโอ้สัตว์
เหี้ยมันกันเวทให้กันกายภาพกันทั้งเวททั้งกายภาพเลยนะอุ้ยอุ้ยมีวาด
ไม่สองจุดเลยเหี้ย
มาไอ้เหี้ยมันตีอะไรไกลขนาดนั้นวะ
ก็ใช่ไงตอนกูเล่นทำไมมันไม่เป็นแบบนี้วะ
ติดพิษตายไม่รอดคาถาฟ้าคาถาฟ้าอ๋อเพิ่มระยะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ ทำไมต้องรอมึงอะไร
อืมวิญญาณไม่มีด้วยวิญญาณมีสิบสอง
ตายได้ขนาดไอ้เหี้ย
กำลังปะเฮ้ยมันมันวาร์ปแล้วน่ะเออขัดไว้เมื่อกี้นี้เขาจะมาให้ได้เลยวะมองเห็น
อ้าวไอ้เหี้ยบิงไม่ได้
มันกันมันกันไอ้นี่มันติ
พ่อบิงไม่ได้ไอ้เหี้ยตีลั่นไปแล้ว
เออไอ้ที่นี่ฆ่ามันฆ่ามันเออที่ไปไม่ได้เอาไปเอาป้อมก่อนที่ป้อมนี่ก็ตีกูจังเลยกดอีกกดป้อมอีกเออเฮ้อฝนจะตกวะ
บ้านกูตกเป็นว่าเล่นเลยบ้านกูเงียบกริบ
แม่งก็บ้านกูตกเป็นว่าเล่นเลย
ทำเหี้ยอะไร
ไม่รู้ว่า
สัตว์ทีวีก็ไม่มีไอ้เหี้ยงงกันหมดไอ้สัตว์
ไอ้อยู่ๆแม่งก็เดินเข้ามาบายน่าจีจีแล้วทุกคนเกมนี้
The enemy's middle tower has fallen.
บอสนี่ไหนล่างอ่ะ
อีซี่บอท
กูเห็นมันตายเอาตายเอาไม่เหรอแซงคิง
เอออีซี่มิดเอาแล้ว
Has fallen. You now have mega creeps.
มันอยู่นู่นมันอยู่ในบ่อวะต้องให้ไอ้นี่มันสวามาอันนั่นนั่นนี่มีวาดด้วย เฮ้ยกูเห็นไอ้เหี้ยเอเอแล้วกูอยากฆ่าไอ้สัส เออสวากูเข้ามาเลยไอ้เหี้ย เออ กดทีบไม่ทันเหรอวะเมื่อกี้
บ้านเล่นเลย
ทำอะไรได้วะไอ้ไอ้ของป่าที่มันให้กูมา ล่างมาเน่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  เอาตันกูอีกไอ้เหี้ย เออ
เออจีจี
หายเบิดเลย งงเลยไอ้บอดเอามา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุมตีมใช่ไหม
เออ
โอเคทุกคนในเกมนี้เอ่อ Shadow Shadow Fiend ไม่ใช่ Shadow Fiend Shadow Fiend นะหรือโซติลเลอร์ในฮอนประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าไงก็ขออภัยนะสำหรับ Dota ทู ก็ก็ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้อ่ะประมาณนี้ไปละไปครับผม